ครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็มาอัปเดต งานรื้อบ้านนะครับ สำหรับวันนี้ช่างเด็ดมารื้อบ้านนะฮะ เนี่ย รับรื้อครับเทปูนเสร็จมารื้อฮะ อันนี้มีคนมีตัวช่วยนะฮะรื้อคนเดียวไม่ได้นะฮะ เอาตัวช่วยมาช่วยนะฮะ <laughs> เดี๋ยวตัวช่วยครับเยอะฮะวันนี้ฮะ งานรื้อครับงานรื้อ รื้อถอนอย่างเดียวนะฮะ ครับเจ้าของบ้านให้มารื้อนะฮะ ของบ้านรื้อบ้านเก่านะครับเป็นบ้านไม้นะ บ้านหลังนี้อายุประมาณได้สักประมาณ45 ปีนะครับบ้านหลังนี้ คือเจ้าของบ้านจะรื้อทำใหม่นะฮะ คือปลวก มันเป็นไม้ฮะปลวกกิน ส่วนหลังคาก็ เนี่ย เป็นบ้านเก่านะบ้านสมัยก่อนนะเป็นรูปทรงนี้นะ เนี่ยนี่ก็เป็นหน้าต่างนะเป็นหน้าต่างไม้อยู่ฮะ ไม้ก็มี ส่วนไหนที่ปลวก ยังไม่กินก็มีนะ ไหนกิน ไหนปลวกที่กินได้ก็กินนะ รื้อแล้วก็ ไม้ตัวไหนใช้ได้ก็จะเอาไปใช้ ทำโรงจอดรถ คอกเป็ดคอกไก่ไปนะ สำหรับ คลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามด้วยนะครับเผื่อจะได้ทำ คลิปใหม่ให้ ชมอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ